วันนี้ดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับแล้วก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับเป็นบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่พอไปได้อีกเหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณ ใจเย็นหน่อยแล้วก็มี mindset แบบความสำเร็จแล้วคุณรวยนิดนึงแล้วก็ ไม่เครียดง่ายนะครับแล้วดวงจะได้ปังมากพอตัวไปเลยจ้า มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่3ซื้อที่2มานะครับเป็นมาครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวอีกเหมือนกันนะครับขอให้คุณรอบคอบนิดนึงชัดเจนในเป้าหมายหน่อย นะครับแล้วก็มีภาพลักษณ์ดีนิดนึงแล้วเราจะได้ปังแบบโคตรสุดยอดเลยจ้าทุกคนขอ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่ที่3มากนะครับเองนะครับโดยรวมก็มีอะไรที่ drop เป็นนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องรู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับแล้วอย่างสองคุณต้องไม่เหวี่ยงแรงและศีลห้าบริสุทธิ์หน่อยแล้วดวงจะได้ปังเองนะจ๊ะตัวเองขา ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะมีดวงไฟนะครับระหว่าง ชุดที่1 2 3ให้เด่นสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ ชุดที่2เด่นสุดนะครับเพราะอาตับให้เปอร์เซ็นต์ดีมีโอกาสชุดอื่นนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดไลค์บันปดกดเป้ของขวัญให้อาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามที่จากก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงนะครับส่วนใครนะครับที่อยากเริ่มต้นนะครับที่จะดูดวงได้เป็นแบบอาจารย์นะครับอาจารย์ขอแนะนำนะครับ ให้ลองนะครับสั่งซื้อหนังสือในตะกร้านี้นะครับมาลองอ่านดูนะครับก็ด้วยรักครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จีระไปก่อนหมอดูนี่ สวัสดีครับ